สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนนะครับ ครับชั่วโมงนี้นะครับกลับมาพบกับคุณครูโชคชัยคำไวนะครับในรายวิชา วิทยาการคำนวณนะครับ ครับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการเขียนจดหมาย อีเมลถึงคุณย่านะครับ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าผู้ปกครองของเราก็มีอีเมล นะครับ ทุกคนที่ใช้สมาร์ทโฟนล้วนแต่มีอีเมลทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากว่าอีเมลนั้น การได้ใช้โทรศัพท์เนี่ยนักเรียนต้องมีอีเมล มีบัญชี YouTube แล้วก็มีบัญชี Facebook นะครับ ทั้งสองบริการ อันนี้นักเรียนจำเป็นต้องมีอีเมลอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งผู้ปกครองของเราเนี่ยไปซื้อโทรศัพท์มานะครับ บางคนก็สร้างได้บางคนก็สร้างไม่ได้ ในเมื่อสร้างไม่ได้เจ้าของร้านค้าคนขายก็สร้างให้เรานะครับ พอสร้างให้เราเสร็จ เขาก็ไม่ได้ให้เรา password user เรามานะครับทีนี้ พอผู้ปกครองของเราจะเปลี่ยนเครื่องนะครับก็ลำบากละ จำรหัส user อีเมลของเราไม่ได้นะครับก็ต้อง ทำให้เรานั้นต้องสร้างอีเมลใหม่นะครับข้อมูลการติดต่อในเครื่องเก่า ก็อาจจะสูญหายนะครับบัญชี Facebook อาจจะเข้าไม่ได้จำเป็นต้องสร้างใหม่นะครับวุ่นวายไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอีเมลนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญ นะครับสร้างแล้วนักเรียนต้องจำนะครับ แล้วรายละเอียดของอีเมลเป็นยังไงวิธีการสร้างวิธีการเขียนมันเป็นยังไงนะครับเราจะไปเรียนกันในบทเรียนของสสวทนะครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ครูก็ขอให้นักเรียนนั้นได้ตั้งใจดูศึกษาคลิปนะครับเพราะว่า ครูจะมีใบงานให้นักเรียนได้ทำนะครับ มันจะมีคะแนนด้วยนะครับมาขอให้นักเรียนนั้นตั้งใจทำตั้งใจดูนะครับ พร้อมไหมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปจากสสวทกันเลยครับ
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 บทที่ 2 ชิม ช็อป แชะ ในตอนที่มีชื่อว่าอีเมลถึงคุณย่า เรื่องราวในบทเรียนเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาว่าง แต่โป้งกับก้อยอยากจะไปเที่ยว จึงจะส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลไปหาคุณย่า เพื่อให้คุณย่าพาไปเที่ยว ว่าแต่เด็กๆรู้จักอีเมลกันหรือเปล่าคะ อีเมลคือการเขียนจดหมายรูปแบบหนึ่ง ไม่ใช่ซองจดหมายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักอีเมลกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เขียนอีเมลเพื่อติดต่อสื่อสาร ปกติถ้านักเรียนต้องการคุยกับเพื่อนจะสามารถติดต่อสื่อสารได้โดยวิธีการใดบ้างคะ นักเรียนสามารถกด pause เพื่อทำกิจกรรม หรือกด play เพื่อเรียนต่อได้นะคะ เก่งมากๆค่ะ เราสามารถติดต่อสื่อสารกับเพื่อนด้วยการส่งจดหมาย ใช้โทรศัพท์มือถือ หรือติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ต โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือโน้ตบุ๊กค่ะ การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต เช่น การติดต่อสื่อสารผ่านอีเมล ซึ่งจะทำให้เราติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วนะคะ อีเมลเป็นการเขียนจดหมายรูปแบบหนึ่ง ผ่านบริการรับส่งจดหมายบนเครือข่าย โดยผู้ใช้จะต้องมีที่อยู่อีเมล ซึ่งเปรียบเสมือนเลขที่บ้านใช้ในการรับส่งจดหมายค่ะ เมื่อโป้งและก้อยจะเขียนอีเมลเพื่อชวนคุณย่าไปเที่ยวตลาดน้ำ ก็จะต้องทราบอีเมลของคุณย่าก่อน โดยที่อยู่ของอีเมลมีส่วนประกอบ 3 ส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่ 1 ส่วนของชื่อผู้ใช้ในตัวอย่างก็คือ Grandma ส่วนที่ 2 เครื่องหมาย at หรือเรียกว่า at sign และส่วนที่ 3 ชื่อผู้ให้บริการอีเมล ในตัวอย่างก็คือป้องก้อยอิ่ม .com ค่ะ ก่อนที่จะเขียนอีเมล มาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของโปรแกรมอีเมลกันนะคะ ช่องแรกมีไว้สำหรับใส่ที่อยู่อีเมลของผู้รับ ช่องถัดมาคือชื่อเรื่องที่ต้องการจะส่ง และที่ว่างตรงกลางมีไว้สำหรับพิมพ์เนื้อหาหรือข้อความจดหมาย ต่อมาเป็นปุ่มแนบไฟล์ และที่สำคัญก็คือปุ่มกดส่งนะคะ เพราะถ้าเราไม่กดปุ่มนี้จดหมายจะไม่ถูกส่งออกไปหาผู้รับค่ะ ว้าว น่าสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ มาช่วยโป้งเขียนจดหมายถึงคุณย่ากันเถอะ แต่เอ๊ะในจดหมายนี้เหมือนว่าจะขาดอะไรไป นักเรียนมาช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะว่า จดหมายของโป้งยังขาดส่วนไหนบ้าง นักเรียนสามารถกดพอสเพื่อทำกิจกรรมและกดเพลย์เพื่อเรียนต่อได้นะคะ ดูๆแล้วคุณครูว่าขาดไปหลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการใช้งานอีเมลที่ถูกต้องกันก่อนดีกว่านะคะ การใช้งานอีเมลที่ถูกต้อง 1. เราต้องกดสร้างอีเมลกันก่อน 2. เราต้องพิมพ์ที่อยู่ของอีเมลว่าเราต้องการส่งหาใคร 3. พิมพ์ชื่อเรื่องที่ต้องการส่ง โดยชื่อเรื่องเป็นการบอกใจความของเรื่องที่ต้องการจะส่งแบบสั้นๆ 4. พิมพ์เนื้อหาข้อความจดหมาย โดยจะต้องมีคำขึ้นต้นและคำลงท้ายด้วยนะคะ จะได้ทราบว่าเราจะส่งถึงใคร และใครจะเป็นผู้ส่งไปค่ะ 5. ถ้าต้องการส่งรูปสามารถกดแนบไฟล์ แล้วเลือกรูปที่ต้องการส่ง กดโอเค และขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราตรวจสอบความเรียบร้อยของอีเมลแล้ว เราจะคลิกปุ่มส่งหรือปุ่ม Send เพื่อส่งอีเมลไปหาผู้รับกันค่ะ การตอบกลับอีเมล เมื่อได้รับอีเมลแล้ว ผู้รับจะตอบกลับอีเมล โดยมีให้เลือก 2 แบบนะคะ คือ Reply และ Reply All ต้องใช้กันอย่างระมัดระวังนะคะ โดย Reply คือการตอบอีเมลกลับไปยังผู้ส่ง และปรากฏเนื้อหาในอีเมลฉบับเดิมด้วย ส่วน Reply All จะเป็นการตอบอีเมลกลับไปยังผู้ส่ง และบุคคลอื่น ที่ปรากฏอยู่ในรายชื่ออีเมลฉบับนี้ ถ้าอีเมลฉบับนั้นส่งถึงผู้รับหลายคนค่ะ และอย่าลืมว่าเราต้องทบทวนรายละเอียดเนื้อหากับผู้รับให้ชัดเจน เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ โปรแกรมอีเมลจะมีหลายโปรแกรม นักเรียนสามารถเลือกได้ตามความชอบหรือตามความสนใจได้เลยนะคะ อาทิเช่น Microsoft Outlook Yahoo หรือว่า Gmail เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของอีเมล 1. ติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว และ 2. สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสะดวกค่ะ มาถึงในช่วงชวนคิด ให้นักเรียนกดพอสเพื่อลองไปเขียนอีเมล อาจเขียนถึงคุณครู ญาติผู้ใหญ่ เพื่อน หรือบุคคลอื่นๆ เมื่อเขียนเสร็จแล้วกดเพลย์ได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เสร็จกันแล้วใช่ไหมเอ่ย เราไปดูชวนคิดข้อที่ 2 กันต่อค่ะ ในข้อนี้คุณครูอยากให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาส่วนประกอบของอีเมลนี้ ว่ามีส่วนใดควรแก้ไข และควรแก้ไขอย่างไรบ้างค่ะ นักเรียนสามารถกดพอสเพื่อทำกิจกรรม หรือกดเพลย์เพื่อเรียนต่อได้นะคะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน ในเมลนี้เรายังขาดชื่อเรื่องค่ะ เราควรใส่ให้ชัดเจน เช่น เรื่องขออนุญาตลาโรงเรียน และในส่วนเนื้อหาความชัดเจนของจดหมายยังไม่สมบูรณ์ เพราะยังขาดคำขึ้นต้น คำลงท้าย การระบุชื่อผู้ส่ง และรายละเอียดของเนื้อหาการลายังไม่ชัดเจน นักเรียนควรลองแก้ไขอีเมลให้ถูกต้อง และตรวจสอบก่อนส่งกันนะคะ ชวนคิดในกิจกรรมที่ 3 นักเรียนลองบอกส่วนประกอบของอีเมล โดยการเติมตัวเลขให้ถูกต้องกันนะคะ นักเรียนสามารถกดพอสเพื่อทำกิจกรรมและกดเพลย์เพื่อเรียนต่อได้นะคะ ทำเสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ย คุณครูจะเฉลยให้นะคะ 1. ค่ะ ระบุอีเมลผู้รับ 2. ระบุชื่อเรื่อง 3. พิมพ์เนื้อความ และ 4. แนบไฟล์เอกสารค่ะ ถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะนักเรียน สุดยอดมากๆเลยค่ะ สรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ วันนี้เรารู้จักส่วนประกอบของอีเมล เช่น ที่อยู่ของอีเมล ที่อยู่ของผู้รับ ชื่อเรื่อง ข้อความจดหมาย ปุ่มแนบไฟล์ ปุ่มส่ง และเรายังได้เรียนรู้อีกว่า ข้อความในอีเมล จะประกอบไปด้วยคำขึ้นต้น รายละเอียด คำลงท้าย ซึ่งในรายละเอียดควรจะบอกวัตถุประสงค์และให้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมตามความเหมาะสม โดยต้องให้มีความชัดเจนและใช้ภาษาที่เข้าใจตรงกัน การเขียนชื่อเรื่องอีเมล เป็นการสรุปสาระสำคัญของจดหมาย ควรใช้คำที่สั้นกระชับ เพื่อบอกวัตถุประสงค์ของจดหมายให้ชัดเจน การแนบไฟล์หรือ attachment เป็นการส่งไฟล์ไปกับอีเมล และก่อนส่งนักเรียนจะต้องตรวจสอบดูความเรียบร้อยเพื่อให้แน่ใจว่ารายละเอียดอีเมลของนักเรียนมีความชัดเจนและครบถ้วน และการใช้อีเมลเป็นการติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันที่ทำให้เรามีความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ อีเมลมีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าใครมีอีเมลแล้วก็อย่าลืมนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ หรือจะลองเขียนจดหมายมาหาคุณครูเพื่อปรึกษาเนื้อหาก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป บ๊ายบายค่ะ